แซกีหนึ่งหกแปดนะครับวันนี้เราได้มาดูบ้านลูกค้านะครับที่จังหวัดระยองพอดีลูกค้าเขามีปัญหาทางเราก็ได้ทำการตรวจสอบเกิดจากองศาที่เคยทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องเราก็มาทำการปรับแก้ให้มันถูกต้องแล้วให้มันดีที่สุดเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ให้แสงจันทร์แสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์สองผ่าน
ส่องผ่านเพื่อหัวใจบ้านจะเปลี่ยนยุค หลังนั้นพอดาวเก้าอยู่ข้างหน้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะผ่านประตู เราก็จะได้โชคลาภ อันนี้ธาตุดินตรงเนี้ยคือเป็น เอ่งซิงคุณเลย เป็นธาตุที่เกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียง สุขภาพความสามารถคุณนั่งตรงเนี้ย คุณทำงานก็มีชื่อเสียงมีอะไร
มาแก้ปัญหาดาวรุ่งเรืองติดคุกการเงินติดขัดธุรกิจมีปัญหาและหาจุดรุ่งเรืองให้ใหม่พร้อมหาทางเข้าซันยนต์ผู้ป้ายรุ่งเรืองไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบปีเลยครับ